ละขอแนะนำของดีอยู่เมืองกาฬสินธุ์กำ ทั้งดินดำน้ำกะซุ่ม เขียวชะอุ่มมวลป่าไม้ อยู่แคมไกล ตะฟังเปล่า เอ้ย ภูเขาสูงขาวหนาวมีหลายหน่วยอยู่เรียงกัน พอตะวันสิลงลับทิวทัศน์สวยด้วยฟองคืน สวนสะออนบ่อนชมเล่น ลมเย็นเย็นตากอากาศ หาดดอกเกดอยู่ฝั่งซ้าย สายริมน้ำอารามตาง เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว